สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Butter Station by Chef Smite นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาทำขนมปังกรอบกันนะครับ ขนมปังกรอบที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ลองเอาไปทำกันดูนะครับ วัตถุดิบก็จะมีขนมปังแผ่นนะครับ ขนมปังแซนด์วิชนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆหาซื้อได้นะครับ ตามร้านที่ขายทั่วไปนะครับ หรือจะเป็น ตามร้านขายของเบเกอรี่ก็ได้นะครับ มีตามโลตัสเซเว่นมีนะครับ ขนมปังพวกนี้ แต่ถ้าขนมปังที่เป็น ที่ขายตามเซเว่นโลตัสมันก็จะเป็นแผ่นใหญ่หน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นที่ขายตามร้านเบเกอรี่ที่เขาจะเอามาทำ ขนมปังเนยกรอบโดยเฉพาะนะครับ ก็จะสไลด์บางๆกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้เราดัดแปลงนะครับ เอา ขนมปังตาม เซเว่นโลตัสนะครับ มาใช้กันนะครับ มีส่วน ต่อมานะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เนยสดนะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ จากการ เริ่มต้นด้วยการ ละลายเนยก่อนนะครับ เราจะมา ละลายเนยเพื่อที่จะทำ ขนมปังเนยกรอบนะครับ ทุกคนก็ละลายที่เอาแค่พอใช้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ระหว่างที่รอเนยละลายนะครับ เราก็ มาดูขนมปังกันนะครับ เราจะใช้เท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่ อยากจะทำแบบน้อยๆ ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็น แผ่นละ2ชิ้นนะครับ ตอนนี้เนยเราก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟ เราก็จะได้เป็นขนมปัง2แผ่นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาเนยที่เราละลายได้นะครับ มาทาด้านบนนะครับของขนมปังนะครับ ให้เนยซึมลงไปนะครับ ส่วนเนยที่เหลือนิดหน่อยนะครับเราก็ ทาให้หมดนะครับ จะได้หอมเนยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาโรยน้ำตาลทรายกันนะครับ เราก็โรยน้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับไม่ต้องเยอะมากก็ได้ครับเพราะว่ามันจะหวานไปนะครับ เอาแค่พอดีพอดีนะครับ หรือใครชอบหวานก็สามารถที่จะใส่เยอะได้นะครับ เราก็โรยน้ำตาลด้านบนนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะมี เทคนิคในการทำให้ขนมปัง มีความชื้นลดลงนะครับก็อาจจะอบ เอาขนมปังไปอบอีกรอบนึงก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาทาเนยนะครับแล้วผมก็เป็นการรวบรัดนะครับทำง่ายๆนะครับก็ จะใช้เวลาในการอบนานนิดนึงนะครับเพราะว่าขนมปังมีความชื้นยังไม่ได้แห้งนะครับ อาจจะใช้เวลา นานกว่าปกตินะครับ เราจะอบกันที่ไฟ 150 องศานะครับ เราก็จะใช้เวลาอบประมาณ 25 นาทีนะครับสำหรับไฟ 150 องศาเซลเซียสนะครับ เราก็จะได้ขนมปังกรอบแบบนี้นะครับเดี๋ยววางให้ขนมปังคลายหน่อยนะครับเราก็จะได้ขนมปังกรอบทานเล่นกันนะครับ สำหรับกินกับกาแฟตอนเช้านะครับกินเล่นก็ได้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ วัตถุดิบก็มีไม่มากนะครับ ก็มีน้ำตาลทรายมี ขนมปังนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขนมปังแผ่นนะครับ แล้วก็มีเนยสดนะครับ หรือจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้นะครับ